สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้พามาเที่ยวป่าชมสวนดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยมาก เป็นดอกไม้ป่านะคะ ไม่ได้ปลูก จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ขอต้อนรับสู่แชร์สดนะคะ Rawira พาเที่ยวค่ะวันนี้ วันนี้พาเที่ยวป่านะคะ ก็จะมีลมนิดนึงนะคะ มีลม ลมก็จะทำให้เย็นๆ อากาศดีนะคะ เข้ามาชมกันนะคะ อยากจะให้ดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยมาก นี่ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้จริงๆ ค่ะเลย สวยมากค่ะ สวย เชิญเข้ามาชมกันนะคะ ถ่ายดู เยอะค่ะ เยอะมาก ขึ้นเต็มไปหมดนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ ไปด้วยดอกไม้ป่านะคะ ลุม